สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ครับ
ก็คงจะมีประเด็นปัญหาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ยังเกิดฝนหน้าฝนแล้วนะครับ แต่ฝนยังไม่ตกเยอะ แต่เราจะใช้ หลักการป้องกันอุทกภัยในอนาคตนะครับ
ครับ
อาณาคตังสยาน
ครับ
ในการรู้ว่าเราจะป้องกันอย่างไรนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เป็นรับรู้รับทราบกันนะครับว่าเรากรุงเทพเมืองไทยทั้งหลายเนี่ยสูญเสียชีวิตไปกว่าหกร้อยรายนะครับ ทรัพย์สินเนี่ยหลายแสนล้านนะครับ รวมทั้งพื้นที่ลุ่มต่ำของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหลายนะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร หมดเลยนะครับ สูญเสียเสียเสียหายหมดเลย ก็เลยคิดว่าอนาคตเนี่ยครับการป้องกันอุทกภัยเนี่ย เราควรจะมีการแนวทางอย่างไรครับ ลองเสนอมาให้เป็นแนวทางที่รับไปปฏิบัติและเป็นจริงได้นะครับ
ครับ คือตรงนี้เราเราชาวพุทธเนี่ยต้องเอาหลักอริยสัจสี่นะครับ แล้วก็เอาวิธีการที่พระพุทธองค์ได้ให้พิมพ์เขียวไว้นะครับ พิมพ์เขียวลายคณาบนจีวรนี่ครับ ต้องบริหารน้ำที่ว่า เออ เราต้องใช้พื้นที่ในเขตชลประทานเนี่ยที่เราเคยให้เขาทำนาปีละสองถึงสามครั้งเนี่ย เอ่อเราจะต้อง บอกกับชาวนาในพื้นที่ตรงนั้นว่าพื้นที่ของท่านเนี่ยเราเอาน้ำมาให้ทำนาปรังได้ แต่ในหน้านาปีในหน้าฝนเนี่ยเราจะต้องขอยืมขอเช่าพื้นที่ของท่านเนี่ยมาเป็นการเป็นพื้นที่เก็บน้ำนะครับ ประมาณสิบล้านไร่เนี่ยเราจะต้องเก็บน้ำให้ได้ประมาณหมื่นถึงสองหมื่นล้านนะครับ เราจะต้องเอาพื้นที่ตรงเนี้ยโดยการทำคัน ทำคันนาให้สูงสูงแล้วเราก็บริหารน้ำให้เป็นอยู่ตามที่ที่เราต้องการนะครับคือมันจะบริหารได้อย่างนี้แล้วไม่ต้องใช้พลังงานนะครับ คือจะเป็นคลองลอย อ่า ลุ่มน้ำลุ่มน้ำเนี่ย สมมุติว่าเราเราศึกษาดูว่า ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าพระยาเนี่ยคือน้ำสาขาของเจ้าพระยาคือปิงวังยมน่านแล้วปิงวังยมน่านเนี่ยก็ยังมีสาขาอีกถึงห้าสิบสี่สาขาเราจะต้องเก็บแบบที่อ่า ที่พระพุทธเจ้าบอกถึงหลักอริยสัจสี่นะคือมันมีเหตุใช่ไหมคือต้องแก้ที่เหตุของมัน ต้องเก็บน้ำไว้ในพื้นที่เอ่อ ลำน้ำสาขาเนี่ยให้ได้ครึ่งหนึ่ง แล้วเมื่อเมื่อผ่านมาเนี่ย จะต้องน้ำออกจากพื้นที่เนี่ยเราจะต้องทำสาขาใหม่ขึ้นมาอีกห้าสิบสี่สาขาด้วยกันแล้วก็เก็บอีกครึ่งหนึ่ง เมื่อเราเก็บในพื้นที่ครึ่งหนึ่งออกนอกพื้นที่เราเก็บอีกครึ่งหนึ่ง น้ำตรงนั้นก็จะหมดเลยไม่มีไม่มีไหลมาท่วมภาคกลางแล้วก็ไม่มีไหลมาท่วมกรุงเทพเพราะน้ำจะอยู่ในพื้นที่หมดเลยวิธีการก็คือเนี่ยต้องทำอย่างเงี้ยต้องศึกษาดู
แสดงว่าเราต้องไปจัดหาพื้นที่ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสว่าเป็นแก้มลิงใช่ไหมครับ ต้องหาไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
หรือให้ประชาชน
ตรงนี้มัน พื้นพื้นที่ในเขตชลประทานเนี่ยเพียงแต่เราไปกั้นคันนาขึ้นมา พื้นที่สิบล้านไร่ก็จะเป็นจะเป็นนาน้ำเป็น two in one นะครับภาษาที่สมัยใหม่เขาเรียก two in one คือหน้าแล้งเราทำนาหน้าน้ำเราเก็บน้ำมันใช้ประโยชน์สองอย่าง แล้วน้ำจะค่อยๆบริหารค่อยๆออกมาจากพื้นที่สิบล้านไร่เนี่ยเพราะเพราะเพราะเราสังเกตนะครับน้ำท่วมจากสุโขทัยบางระกำมันเมื่อปีห้าสี่นะครับน้ำมันไม่ได้มาท่วมทีเดียวทุกจังหวัดมันจะมีท่วมจังหวัดละประมาณครึ่งเดือนถึงเดือนหนึ่งมันจะไหลท่วมละมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้เราให้เรานึกถึงรถนะครับสมมุติว่ามีรถหนึ่งล้านคันเนี่ย ก็การควบคุมรถที่จะไหลลงมากรุงเทพเนี่ยมันต้องมีการจราจรต้องมีที่พักให้เขาจอดแล้วก็ให้เขาไหลมาน้ำก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเอาเขตพื้นที่ชลประทานที่เราทำคันขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ย อ่าเพราะเราตกลงกับเจ้าของพื้นที่คือชาวนาในเขตพื้นที่แล้วนะครับว่าถึงหน้าน้ำเราจะเอาพื้นที่เขาเก็บน้ำเนี่ยสูงสี่เมตรคันนี่เราก็สูงสี่เมตร แล้วน้ำก็จะเก็บไว้พอน้ำไหลมาเนี่ยมันอยู่ตารางหนึ่งตารางหนึ่งแต่ละกระทงกระทงแบบจีวรเนี่ยน้ำก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับไม่มี อ่าไม่ได้ไหลเปะปะนะครับน้ำทุกหยดไม่ได้ไหลเปะปะแล้วนะครับเพราะว่าเรามีมีพิมพ์เขียวแล้วก็มีความรู้ตรงนี้นะครับ แล้วหลักอริยสัจสี่เนี่ยที่เขาเอามาแก้กฎไตรลักษณ์เนี่ย คือไตรลักษณ์เนี่ยเขาจะจากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งแล้วไปอีกที่หนึ่งมันมีสามที่ด้วยกัน จากที่หนึ่งมาที่สองแล้วไปที่สาม แต่นี้แล้วพอพอควบคุมเขาได้ใช่ไหม ก็เราจะให้จากที่หนึ่งไปที่สองอ่าวินาทีละกี่ลูกบาศก์เมตรเราก็มีประตูประตูนี่กั้นได้ แล้ว เมื่อกี้ที่พูดถึงว่าลำน้ำสาขาห้าสิบสี่สาขาที่มาเป็นแม่น้ำเนี่ยเราจะต้องขุด ขุดขุดคลองอ่ะเป็นอีกห้าสิบสี่สาขากระจายไปในพื้นที่ที่ ที่ไม่ใช่ลุ่มน้ำอ่ะที่ที่นอกลุ่มน้ำอ่ะแล้วก็ ก็ไปขังไว้ในตามที่เราต้องการนะครับคือคลองลอยเนี่ยสามารถทำไปบนยอดเนิน ถ้าทำเป็นบนยอดเนินอ่าถ้าภาษาวิชาการเขาเรียกสันปันน้ำยอดเนินสองข้างนี้ครับถ้าเราทำไปบนยอดสามารถปล่อยน้ำไปได้ทั้งสองข้างเลยเหมือนเหมือนลักษณะเหมือนเหมือนกิ่งไม้อะครับมันมีกิ่งเล็กๆออกไปอ่ะ เมื่อเราสร้างตรงนี้แล้วใช่ไหมน้ำจะกระจายไปที่ที่เราต้องการ แล้ว คลองอย่างเงี้ยมันเป็นคลองเหมือนเหมือนถนนวงแหวนนะครับคือจะ balance น้ำตรงไหนพื้นที่ไม่มีน้ำมันก็จะไหลไปอยู่ตรงไม่มีน้ำ ตรงไหนมากก็จะไหลไปสู่ตรงน้อย ถ้ามากเกินไปในจีวรเนี่ยจีวรแผ่นนี้ไม่มีบางจีวรเขาจะมีจุดให้น้ำลงใต้ดินน่ะเป็นรู ถ้าเราขุดรูลงไปลึกห้าสิบเมตรเนี่ยฟ้างสัก สองเมตรให้ลึกลงไปเหมือนเหมือนอุโมงค์อย่างนั้นนะครับ พอน้ำเหลือมันจะลงไปในอุโมงค์แล้วมันก็จะปรับระดับน้ำใต้ดินน้ำใต้ดินก็จะเต็ม แล้วน้ำเป็น พันพันล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยมันก็จะไปอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วพอมันอยู่ใต้ดินเสร็จแล้วมันก็จะ ใต้ดินนี่เขายังมีความร้อนเขาก็จะทำให้มันระเหยแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยเปียกหมด เราก็จะปลูกต้นไม้ที่มีรากแก้วเนี่ยไปดูดเอาความชื้นที่เปียกในดินน่ะส่งขึ้นไปในอากาศเป็นไอน้ำแล้วก็ทำให้คุมภูมิอากาศได้นะครับเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีอนาตังสยานเนี่ย ท่านให้พิมพ์เขียวมาเนี่ยเพื่อคุมภูมิอากาศโลกนะครับแล้วก็บริหารธรรมชาติได้ถ้าเราคุมน้ำได้ก็คุมภูมิอากาศได้ที่เขาบอกว่าปีนี้ที่อเมริกามันร้อนที่เขาร้อนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมันใกล้ทะเลทรายไม่มีไอน้ำจาก ในอากาศอะอุณหภูมิมันจึงสูงมากไงอย่างเมืองเราเนี่ย อุณหภูมิจะไม่ค่อยสูงเพราะอะไรเพราะพืชทุกต้นเนี่ยเขามีรากแก้วเขา เราดูอย่างนี้ไม่มีน้ำนะครับแต่น้ำใต้ดินเนี่ยเขาจะเอาขึ้นมาแล้วก็มาคายน้ำออกแต่ใบแล้วก็ทำให้อากาศเนี่ยเย็นสบายไม่ไม่ร้อนนะครับตรงนี้ เอ่อต้องใช้ หลักวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับคือต้อง พิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ เด็กนักเรียนรุ่นใหม่รู้ทุกคนนะครับว่าพื้นที่มีไอ้น้ำอ่ะที่เขาทดลองให้เด็กดูเอาน้ำแข็งมาใส่แก้วแล้วจะมีน้ำมาเกาะข้างๆแก้วนะครับเนี่ยมันก็ง่ายๆวิธีคุมคุมน้ำคุมภูมิอากาศ แล้วก็ คุมดินไม่ให้ดินไหลลงทะเล เมื่อเมื่อเราเรามากั้นอย่างนี้ได้ ดินก็ไม่ไหลลงทะเลทะเลก็ไม่ตื้นน้ำก็ไม่ขึ้นมาท่วมบกมันจึงมันจึงแก้ได้หมดนะครับทุกปัญหาตอบได้ทุกโจทย์นะครับถ้าใช้ความรู้ของพระพุทธเจ้านะครับตอบได้ทุกโจทย์เลยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ